สามัญญสูตรที่สอง ว่าด้วยสามัญญะและประโยชน์แห่งสามัญญะ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสามัญญะและประโยชน์แห่งสามัญญะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็สามัญญะเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แล คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ เจรจาชอบ ทำการงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า สามัญญะ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ประโยชน์แห่งสามัญญะเป็นไฉน ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ นี้เรียกว่า ประโยชน์แห่งสามัญญะ จบสูตรที่หก